สวัสดีคุณเวอร์
สวัสดีช่อง
ป๋ามด
ป๋ามด
จ้า
ลำเพลิน Official
จ้าเวอร์ไม่ได้ทำ YouTube อ่ะ
ทำแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลง
เออของเองติดตามอะไรเนาะ
ของหนูติดตามจะเข้า4แล้ว
40,000
46 คน
อ๋อ <laughs> ได้เงาะกี่เท่าไหร่
40,000 45,000
โอเคเงาะมันคอนเทนต์มันดีมันไปกับบอสตลอด
เป็นผู้ข้าเจ้าสำเร็จแล้ว
พี่มดว่าจะไปกินไอ้นั่นไม่ใช่หรอ
ก็ถ่ายคลิปก่อนไง
ไปกิน
มันบ่บูดด้วยคุณจู
มันไม่หมดหรอก
มันกินได้อยู่
อันนี้หน้าใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่น้อง
ใส่หน้าใหม่ก็
มาละทยอยจะเตรียมตัวซ้อม
สูตรใหญ่
ครับผม
ครับเอง
บรรยากาศเริ่มวางตัว
ก็ปั๊บได้ยินข่าวว่าวันนี้ไปตีกอล์ฟ
อ๋อ
ไปตีมันทำไมกอล์ฟมันเป็นอะไร
ออกกำลังกายไง
นั่นแหละเอ้า จะไปตีมัน
หน้าดำหน้าดำบือ
ไปเลยเหรอ
เป็นยัง
ธุรกิจ
หน้าดำตีออกกำลังกาย
ก็อย่าง ก็ได้ลงกับทหาร
เน็ตก่อนเบิด
โอ้ยตีมันเลย เติมมาน้องคุณนี่เน็ต
พี่สวัสดี
อากาศยาน
ลุงนภาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ครับรอ
ฝากเขาเจ้าเสียไม่อวด
แล้วลุงไม่ถ่ายเลยเหรอคลิป
ได้ไหม
ถ่ายค่ะถ่ายไปแล้วคลิปนึง
มันหยาตีนแล้ว
แม่ลุงนี่แหละแม่ลุงนี่แหละตัวถ่ายเลยอ่ะ เกลื่อนเลยทั้ง TikTok
เออ
ไม่รู้นางไปลอยอัพแต่เหอะ
ไอ้ลุงสาวสวยเขาบอกกันผมไม่เคยเห็น ฮะเว้ย
แม่ลุงอันเวลาเขารับแล้วเด็ก TikTok มันหลับยังไงมั้ง
ไอ้ปัดตัวมันผูกบัญชีไว้ให้เรียบร้อยเลยมันเด้งขึ้น
มันของบัญชีเขาเล่นมา
แม่ค่ะมันเขาได้
ของหมูมันมีจักบาท40 กว่าบาท
เออ มันได้มันก็ขึ้น
แต่ว่าคัน100ขึ้นไปมันยัง
มันเอาออกได้ตลอดเวลาเลย
ฮะ
มันเอาออกได้ตลอดเวลา
บอครบแล้วเนาะครบจำนวนที่เขาตั้งไว้
เขาตั้งให้ว่าเท่านั้น
อันนี้อร่อย
บาทจริงๆนะ
อะไร
โอ้ย
อันนี้เสีย
เอาเจ้าตัวมาเสีย
มาเอาไปใส่ขวดให้
สตรอเบอรี่
ลอยเคียงไปเยอะรถจอยเลย
อยู่หน้าของ
โอ้แต่ว่าแม่บ่มี
นั่นบ่มีค่อยบอก
แจกกันอยู่ห่าง
มึงมีอันนั้นบ่ไปสิโอนให้ไปสแกนจ่ายไป
ได้ครับ
ไปซื้อมาไปซื้อพมเสียเท้าด้วยล่ะพะแพงซื้อน้ำ
มึงจะซื้อผมเสร็จตีนมาเด้อ
ผมจะเท่า
ซื้อผมเสร็จเท้า อันมันว่ามันแนวเสร็จตีนมึงถ้าซื้อเด็ด
กันกูบอกสุภาพไปกูบอกได้บอกก็ยังให้กูปล่อย
ไต
เห็นบ่นะกูสิโอนให้นะบอก
020
ที่โอนนี่ยังต้องเหลี่ยมยันๆนี่ มือได้หรอผมว่า
อ้าวมึงหมายเลขบัญชีมึงคืออันธกส
บ่ออมสิน
นี่ครับอาจารย์
โอ้ย พ่อแม่มันก็ใส่อีกบาท
ใช่บอกมึงต้องเป็นเลย
อย่า สิบักจงอีปีจังไหน
เอออย่าอีกเด้อ
ที่น้องรถใต้ถังมันที่ตื่น อยากยอเข้าเสียนี่แหละ บ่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 ชอบ
บ้านบ้านเนี่ย
แม่มันจะสีวายอะไรกับมัน
โอ้ย
ที่มันสรรหาเขาบอก
บ้านนี่ไป
สีเมื่อวานจะไปตีร่างกาย
ไปตามหาความรัก
คือ
กินอะไร
ความรักน่าจะเลยลงภูเขาปล่อยลงใจสอนหาแม่คนเราเดียว
เลยถึงได้
เฮ้ยรักเขาได้จ้า ไปเบิ่งรูป
ที่ดีเนี่ยอีกแล้ว
บอกใจเขา
เรา รัก
บรรยากาศ
ไอ้มันปวดแน่มันปวดนะช่วงนี้
ผู้ว่าเขาว่าเดี๋ยวผมจะสูงแล้ว
ตัวนั้นลูกจอยเดี๋ยวหาเด้อลูกจอยรอไปก่อนทำแหงอีกแต่มันจอยมันผู้ดีว่าจะลูกกันมันมาใหม่ๆเด้อ เอวใส่ใส่
มันว่าโจ้เนี่ย
ใส่กางเกงเบอร์29
อะไร
บอลโจ
บอกคือแล้วบอกคือว่าโจแล้ว
คือแล้ว
เขา
เขาตัดที่ว่าโจแล้ว
อันนี้คือบอลโจจริงวะเนี่ย อันนี้คือบอลโจจริงๆว่าคือก่อยสักนิด
อันก่อยเดียวเขาจะ
บอกว่าคือเปรียบเทียบ
คืออยู่ไปนะ
ไปยัง
ไปเรือไปเรือ
ที่ว่าเป็นแซ่เลือดจากมันกับ
ไป โคตรแรง
ปากให้มัน
สะอวนเนาะตื่นสะ
เปิดคำสวดในการหอมแก้มแบบนี้
บอกของมึงจ้างน้ำกันเนี่ย
เออ โบสกลับบ้านรักษาตัว
ใส่ยาสักหัวกินยังนี่
มาสอบเพียงแล้วก็ไปกินข้าว
คือ จะมันเขามามันเน่าอยู่เนี่ย
ถามหาอยู่ก็มีคนรอ
อีกหันหาเรียงหัน
มาลา
เอาลูกบ่ไหวมาหาหน่อยลูกบ่ไหว
เฮ้ยหัวโปกมันนี่หัวโอก
รอบ
ไปมันต้องเป็นโอก
ไอ้น้องในลองแค่นี้บอกตอนนี้เออนี่ทางหลังได้ยินเสียง
ว่ารับเงินเลย
มาเวลาไปเรียนแล้วมันตันกันจะเรียน
ปล่อยมุกปล่อยมุกร้อยไปให้อีกแล้วตายไม่อีกแล้ว
มันเป็นหน่อย
บอกว่าจะตื่นแล้วแม่แต่มันตื่นบ่
มาดีแล้วเลย
เราเห็น
มาคนใหม่นะ
เราต้องยัง
ตอนนี้ผู้ติดตาม
เราเห็นไข่ที่ว่าเขาตาย
ได้ไหมได้ไหมพ่อแม่ได้มาแจก
เอ๊ะไม่ได้ร่วมงานกับที่แม่
บรรยายด้วยภาพนะ วันนี้เหนื่อยมากเลย ถ่ายอย่างเดียว
รวมงานก็คือเราลงลอย แต่ละคิว
แม่นะแม่ อะไรออกจากเขาเป็นแม่เข้ารถกินพ่อหรือว่าเป็นแม่แล้วพูดแม่
ดูลูกมาน่ากินข้าว
รับไม่ได้รับกินไม่ได้ แม่ช่วงนี้ต้องพูดโกหกอย่างเดียว แม่เมื่อมาคนบอกจริง มันรู้สึกมันเจ็บ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเราดูก็ไม่เป็นว่าแม่
ต้องถ่ายผิดกันเพราะแต่ลอย
ตัวที่เสียไปอย่างก่อน
อะไรแล้ว
เสียไปแม่ที่ไหนก็ได้
โอ้ยเชื่อกันกับว่าเนี่ย
ว่าเป็นการ
ก็หวังที่กูดัง
แต่ว่าความอยากลงเป็นได้ เอาเดี๋ยวเขาไปเป็น
กันได้ข้างเดียว
ได้หนี
ลาลา
หัว
แดง
สวัสดีครับ
นี่ครับ
คนดังเนาะกล่องมาลุ่มคนดังเนาะ นี่ดิ จะว่าผู้ใดเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยแม่
ใช่
นี่เลย
มันดีเดียวคุณได้มาบอกเองรอไว้
อันนี้เขาอยู่บ้าน
ยิ้มได้ยิ้มพระเอก
เบ้าเอกที่บ้าน
ยิ้มดีๆไอ้
ไปอยู่ในห้อง
ยิ้มดี
ส่วนตัวแล้วติดแอร์
กันแน่ว่าเนาะมันเนี่ยเขาใส่เสื้อสีโทน
ไม่ได้มาเลยไว้
สอนนั่นละกดพอดเอากูได้ยากว่า
โอ้ย
เอียก็อยู่บ่
จะเป็น
ลูกกูกลับไปแล้วมันเศร้านี่
จะเป็นควัน
ขัดกล้องของประมาณรถบรรทุกหนึ่งแล้วใช้รถบักไก่เป็นของบักไก่กับบักลายแบบนี้ หรือว่าหอดสายชาติไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดีขึ้นมาแปลกๆนะ
เ
เดี๋ยว
ในมือละคลิปสองคลิปละ
อันนี้ก็จะมาตายอยู่นี่ของปาก
ปากอะไรเสียงู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป เอามาอีก เอาไหม เดี๋ยวมาอีก อัน สัมภาษณ์ครับ ชื่อ บ้านนี่แบบ ชื่ออะไรอะไรตรงหน้าของไปนะ ชื่ออะไร นะ ธนพล มีดังอ้วนก็ของหมก
พี่สัว
นอกเรือ
พี่สัว
บ้านเดี๋ยวก็มา
อุ้ยเบิ่งจังนึงกับคือว่า วันฟ้า
ถ้าถ่ายคลิปจะได้มาชิวมาหมาดมาปวดเลยพี่น้อง
ไม่เอา
นั่งอันเอาขาไก่โซฟาถ่ายคลิปมูยังเขาว่าหมาดแท้
ถ่ายคลิป
ท่านสารวัตร คุณเขาถ่ายดาราอยู่นะ ค่ะ นี่บอกช่อง YouTube โหลดตั้มอ่ะ
ช่องช่องช่อง
โหลดตั้มลำเพลิน Official บ่ เตรียมตัวซ้อมลำเรื่องต่อก่อนค่ะพี่น้อง
ไม่แล้ววันนี้อะ
อะไร
เมื่อวานนี้มันขี้เกียจไงมันอยากนอนไง
ขี้เกียจอะไร
มาเด้อผู้ใดว่ามีของไทยมาไทยกี่มาไทยกี่บาทนะ
อู้เมื่อวาน
ตอนนี้มาอยู่ยัง
เอาแล้ว
อยู่แล้ว
เรียนทำกันแล้วมันจะต้อง
เหรอ
เอากันอีหลี
ห้องอะไร
กันสู
11
สี่หัวอีก สี่หกเลย10 บาท ให้มากระไรเขาทำเอาบุญกับทีเรา
ครับเพิ่งมาอยู่เมื่อคืนนี้เป็นวันแรก
ได้บุญกินของลูก
โอ้โห วันมาวันแรกก็หลับยาวหลับสนิท สุดๆเมื่อคืนนี้ซ้อมฟอนเสิร์ฟ
มาบ้านฉันได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวซ้อมใช่ไหม
น้อยกว่าฉันนะจ๊ะ
อันนี้ซ้อมอะไร
ที่รถไปน้ำกัน
ลำเรื่องใช่ไหม
ใช่นี่ซ้อมลำเรื่อง เสร็จตรงนี้ก็ไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อ
มึงจะพูด แต่เจ้าของกินน้ำใต้ศอกเขา
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับผมบรรยากาศ
เขาไม่เห็นเรา
ขอบคุณน้องฝ้ายครับผม
ครับผม
อยู่ใกล้กันครับผม
เจอค่ะ
โอเคมาแล้วบรรยากาศครับผมแฟนคลับ FC
บ้านนั่นเด้อเป่าคนใช่ไหม
โอเคภาพเคลื่อนไหว
ของไงของไง
เตรียมตัวซ้อม
โอ้โหตามกันตายทุกเพื่อสุดท้ายหลายสุดท้ายหลายอย่างสี่บัตรมาเข้าไทย
โอเคนะครับแฟนคลับ บรรยากาศก่อนซ้อมนะครับสวัสดีครับโชคดีทุกท่านนะครับ
เอาสุดท้ายแล้วเราจะสี่ต้องเลือกตรงไหนไทยน้ำพาลิขสิทธิ์เนาะ น่าจะสิว่ามีลิขสิทธิ์ แต่